ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สะออนเนาะ ขอนนี้เบิ่งติล่ะ เห็ดหูหนูกำลังเกิดกำลังขึ้นงามๆเลยจ้า ป๊าด รอรอค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราต้องมาเก็บเอาค่ะ วันนี้ไม่ได้พร้อมค่ะ มากับน้องหมา เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันมือเลยจ้ะ งามงามค่ะนี่นี่ ดอกใหญ่ๆเอฟเอฟนี่ ป๊าด อันนี้ก็ดอกบักใหญ่บักงามหนึ่งค่ะ นี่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 ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กำลังงามเลยจ้ะนี่นี่ มาดอกเห็ดหูหนูโพดโพดให้ค่ะบัดนี้ เพีย สวยมากๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ ป้า เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ อันนี้เริ่มเปื่อยแล้วนี่ ก็มีดอกเปื่อย มีดอกใหญ่ดอกเล็กเพิ่นก็ออก ตามขอนไม้แล้วนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หลายคักหลายแน่ ป๊าด นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ข้อยบ่ได้มาป่าสองสามมื้อค่ะ ออกเยอะอีกแล้วเห็ดหูหนู เตรียมเก็บเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดอกงามงามกำลังออกจ้ะ และลักษณะเพิ่นสิออกกันในพื้นดินในขอนในหยังแนวแนวนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่แหละลักษณะป่าค่ะพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้ในป่าณตอนนี้ค่ะ ใบไม้ก็หลอนกีกซีกแล้วค่ะ <laughs> เหลือแต่กลางค่ะตอนนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมาก แล้วก็ลมแรงมากบ้านบีค่ะ เนี่ย ในป่าตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงนี่แหละ มืดครึมแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงหน้าหนาว กลางคืนเยอะกว่ากลางวันค่ะ ช่วงหน้าร้อนกลางวันเยอะกว่ากลางคืนเนาะค่ะ นี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ หอม หอมควันไฟค่ะ สงสัยบ้านนี้เพิ่นจุดเตาค่ะ จุดเตา หอมควันไฟค่ะพ่อแม่พี่น้อง หอมไหม้เห็นไหม นั่นแหละ ช่วงนี้เขาจะจุดเตาผิงในบ้านแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ว้าย หนาวหนาวเย็นเย็นแล้วค่ะบรรยากาศ บ่แม่นหนาวหนาวเย็นเย็นแล้วค่ะ เย็นหนาวแล้วค่ะ เหลือแต่หิมะนั่นแหละที่ยังไม่ตกแถวบ้านบี แถวอื่นก็ตกหมดแล้ว <laughs> มีบ้างมาเป็นปรอยๆแล้วแต่ทางนี้ยังไม่ตกเลย แต่ว่าลมฝนบักแฮงแปดแสนเลยค่ะแถวนี้ <laughs> ใบไม้ก็ค่อยๆร่วงโรยหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวก็ขาวหมดแล้วในป่านี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หิมะตก ในป่าเนี่ยตอนที่หิมะตกก็สวยไปอีกแบบค่ะ เนาะ นี่แหละ บรรยากาศณตอนนี้ รายงานสภาพอากาศทุกวันแล้วก็พาเข้าป่าหาเห็ดด้วย <laughs> เห็ดก็ออกเรื่อยๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ยป๊าด นี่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  ออกเรื่อยๆเลยขอนนี้ค่ะ เพีย ตรงนี้ก็ออกค่ะ นี่นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหูหนูนี่นี่ โอ้ย ออกหลายค่ะ ตรงนี้ก็ออกอีก อู้ย บ่ได้เข้ามาป่าหลายมื้อค่ะ เพียค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มองเห็นแปดแสนเลยค่ะ นี่นี่นี่เห็ดหูหนู โอ้ย งามค่ะงามแน่เนาะ จะเบิ่ง ป้าด แต่สะออนแท้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว้าว ตรงนี้ก็ออกเลยนี่ อืม นี่นี่นี่ ออกในขอนไม้ค่ะ อยากเก็บเด้ แต่ว่ามื้อนี้บ่พร้อม